สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำ มะขามแช่อิ่มนะคะ นี่คือมะขาม ที่ยายอ้วนปอกเปลือก แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้2 ชั่วโมง แล้วก็มาแช่น้ำปูนใสอีก2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องดองนะคะ ถ้าดองมันจะเละค่ะ มะขามพันธุ์นี้ไม่ต้องดองนะคะ ถ้ามะขามไอ้เล็กๆตามบ้านนอกเนี่ยดองได้ค่ะ แต่อันนี้ ดองไม่ได้นะคะ มันเละ หลังจากที่เราแช่น้ำปูนใส2 ชั่วโมง เราก็จะไป แช่ในน้ำตาลนะคะ ต้มน้ำตาล เดี๋ยวยายอ้วนจะไปต้มน้ำตาลก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็ตั้งหม้อน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ พี่อ้วนใช้มะขาม2 กิโล น้ำตาลทรายประมาณ ครึ่งกิโล คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วก็ ยกลงแล้วก็ไปปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ นี่คือมะขามที่ยายอ้วนแช่น้ำเกลือแล้วก็มาแช่น้ำปูน ล้างน้ำแล้วนะคะ ทีนี้ยายอ้วนก็จะดองนะคะ ใส่กระปุก ยายอ้วนก็จะใส่กระปุกนี่นะคะ ลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มีนะคะ ซื้อมา2 กิโล โลละ15 บาทเองค่ะ โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลย ก็จะได้เท่านี้นะคะ นี่คือน้ำตาลที่ยายอ้วนต้มไว้นะคะ ต้มไว้เย็นเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้เขาเย็นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเทใส่กระปุก นี่มันก็จะแช่ไว้1 คืน ถ้าเราไม่พอใจในความหวาน เราก็จะแช่อีกคืนที่สองนะคะ เรามาดู ตอนที่เราแช่คืนหนึ่งคืนก่อนนะคะ นี่คือมะขามที่ยายอ้วนแช่ในน้ำเชื่อมมาหนึ่งวันนะคะ ยายอ้วนก็จะแช่ต่อวันที่สอง แต่ยายอ้วนจะเอาน้ำข้างในนี้เทออกแล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปต้มแล้วก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ เทเอาน้ำเชื่อม ยายอ้วนจะแช่อิ่มไปอีก2 วัน แช่อีก2 วันเป็น3 วัน มันจะได้ออกหวานหวานสักหน่อย ถ้าแช่2 วันนี้ก็จะไม่หวานเท่าไหร่ เราจะแช่3 วัน เนี่ย อันเล็กมัน เราจะแช่3 วันนะคะ พี่อ้วนก็จะเพิ่มไอ้น้ำตาลทรายแดงป่นหรือน้ำอ้อยนะเพิ่มลงไปจะให้สีแดงเข้ม ไอ้อ้วนก็จะไปต้มนะคะ เพิ่ม เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนะคะ 2 ทัพพี ยายอ้วนก็จะไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็จะมาทิ้งไว้ให้เขาเย็น แล้วก็จะมาใส่ในมะขามนี่อีกนะคะ เอาไปต้ม ปล่อยให้เขาเย็น แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ แช่ไว้อีก 2 คืน 2 วัน 2 คืน ก็จะได้มะขามแช่อิ่มที่รสชาติที่อร่อยมากนะคะ หลังจากยายอ้วนต้ม เอาน้ำเชื่อมไปต้มแล้วนะคะ พอมันเย็นยายอ้วนก็จะเทใส่ในกระปุกเหมือนเดิมนะคะ เทใส่ในกระปุกเหมือนเดิม ยายอ้วนก็จะทิ้งไว้อีก 1 วันกับ 1 คืนนะคะ แล้วก็จะมาทำใหม่แบบเดิมอีก 1 วัน 1 คืนเหมือนกัน รวมเป็น 3 วัน 3 คืนที่เราจะแช่ไว้นะคะ แล้วเรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ตอนเขาแช่ 3 วัน 3 คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือมะขามที่ยายอ้วนแช่ไว้ 3 คืนแล้วนะคะ ครบ 3 คืนแล้ว ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ กรอบอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขากิน ไม่ต้องไปซื้อเขาทาน เราทำเองได้ค่ะ มะขามแค่โลละ 15 บาทเองค่ะ ยายอ้วนซื้อมา 2 กิโล ทำทานเองได้นะคะ ทำทานทำกินได้ ไม่ต้องซื้อเขาค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ